ยายป้อนไก่
หิว หิว
เรามันจะตายแทนคน
ข้ามาแต่ในครัว
เมื่อกี้ก็กินข้าวปลากระป๋องไปแล้ว กินข้าวหมดเลยนะ
ฮะ
เมื่อกี้กินข้าวกับปลากระป๋องไปแล้วหมด
กาก้าน่ะ
อืม
โอ้เก่งว่ะ มันหิวรู้สึกอะ แม่ ยกยาเส้นมาดัง มอง มองหามองดู
มันมันท้องอะนะ
เผื่อจะมีขนม
มันท้องเหมือนมันกัด
ไม่ถูกกันแล้วนี่
ดูหากระดิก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  กา เอ๋ย กาก้า หิวขนาดนั้นเลยนะ
หิวมากนี่นะ
ท้องใหญ่ ท้องใหญ่มากแล้วไม่ไปไหนละ
หมาตามโม่ไปหมดเลยทั้งกระบะทั้งโม่
อยู่บ้านนั่นแหละ
ไปหมด ฮะ
อยู่บ้านหลังนั้นแหละ
หมาบ้านนี่เนี่ย
ใช่ มาบ้านเขา หนูเคยวิ่งไปตามแล้วไล่มันข้าบไปนู่นเลยอ่ะ
ไอ้เตี้ยน่ะ
เออ ไอ้เตี้ยมาไอ้เตี้ยดำๆ
อะไรไอ้เตี้ยน่ะ แม่ก็ว่า จะยิงหมาน่ะก็คิดเอาไว้เตรียมว่าจะยิงไอ้เตี้ยน่ะ
เอากาก้า กระดิกหางหน่อยอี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  ดูสิ
กินกระดูกไก่ไหม
กินมันกินอยู่แม่ เอ้าเสียงมันแบบ
หิว
มันฟันมันดีนะน่ะ พอแล้วมั้ง
ว่าไปร้านค้าอย่าลืมเอาขนมมาจักห่อ
ขนมอะไร
ให้มันกินไปเถอะ ทุกวันอ่ะกินขนมอ่ะ เออหมดแล้วโอ้ย
จะกินหมดทุกอย่าง <laughs> เลียเลียเลียมือยายเลย
ขนม
เขาเลียมือยายแล้ว ไอ้อย่าไปกัดเขานะ ให้เลียมือยาย
มันจะสู้เขานี่นะ
ตัวเองท้องอยู่นะ
มัน กัดไอ้ขาวที่หนึ่งแล้ว
อืม กาก้าอย่าไปกัดเขานะลูกนะ โอ้ยไม่ได้ดูดิ หิวขนาดนั้นเลยเหรอ เพิ่งกินไปอ่ะ เพิ่งกินไปเมื่อกี้กินปลากระป๋องไปแล้วป๋องหนึ่งอ่ะ จะเอาอีกเหรอ เอาอีกเหรออ่ะ
กินเลย
มันกินไม่อิ่มเลยเหรอเนี่ย
พอแล้วอันนี้ไว้
โอ้ยพอแล้วนะลูกนะพอหนู
หนูก็กินบ้างอันนี้เอาไว้พ่อบ้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืม